ประกาศนะค่ะไม่อีกสองตัวไม่เด้อไม่เด้อแฟนข่อยสิเก็บไม่แล้วเนี่ย ว่าไป เอองานกันแล้วแบบนี้เด้อ โอ้ย โอ้ย ของ คือว่าได้อยู่หมองดีแท้ยับขึ้นยับลงมาจมมาปวดแข้งปวดขาแท้ เย้คอยนั่น ฮะ
พระบาทจักมีปัญหา
ขายยังก่อวางในเกาะ
พระบาทจักมีปัญหา
อามาดจักมีปัญหาอะไรยังเสียเงินตีมาจากยี่สิบแนว พ้นใหม่พะนะ โอ้ย อันขออยากเศร้านะจ้ามาได้ตีพ่อบาทมานี่ ขอเงินจากสี่สิบนะจ้านางเอกแก้มเอ่อเพชรบึงกุย
เบิ้ลเราได้ซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ย
ราคาล่าง
ไอ้ตะขาลั่งพะนะ ถ้ามาเมืองทางพี่บัดพี่น้องป้าดมันยังหอยโอนต้นเอ็นเต้น อะไรพี่
ข้าวบักเวอร์
ไม่ไม่มี แดกละมึงแดกอีกแล้ว
Official นะคะ
สวัสดีนางเอกเนาะอันผู้นางเอกผู้บังใหญ่ไฟนิลมน
สวัสดีตลกผู้บักใหญ่กลัวปุ๊กลุก เวทมึงคุย
เออ
วาสนาได้แดงจึงไปนอนอยู่หอข่อยบ่อาบน้ำอีหลีพี่น้องสมเจืออีหลีเพชรบึงกุย
โอ้ยอย่ามาเถอะ
อาบไปนี่เท่าปะนี่
ป๊าด
กินขึ้นนี่ได้วะ
เออเออ เดี๋ยวจะฟ้าเบ้ากัน เขาหาไม่อยู่สองตัวเฮ้ยเฮ้ยเอาไปขึ้นเขา นี่นั่น เขาหาไม่ไม่หายสองตัว
ใส่ใส่ใส่
อีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงจะใส่
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว หนูมันเป็นไม้ประจำตัวเอง
ไม่ประจำ
เออ อ่าสวัสดีพี่สาวจากสวีเดนนะคะ โอ้ยเย่ข่อยมีมานอทั้งสวีเดนนี่เนาะ เกใช่เกใช่สวัสดีเกใช่บันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีชุดหมอลำน้องนำโซกป้า พี่สาวป้า พี่สาวจากบุรีรัมย์โอ้ยเนาะ ปุลุกะห้างหายไปโดนเนาะเนี่ย โอ้ยคือจะมีโมเมนต์นี่เด้เนาะ
ปุกลุกกับมีกันนั่น
ไม่ยัง
แล้วก็ขอบคุณพี่เพชรพันธ์มากๆนะคะ
ล่ะ ปุกลุกไปเฮ็ดซื่อๆมือนี่
ไผว่า
คุณแม่น้องอเล็กซานดรา
คือจะรู้แท้
คอยได้ขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าคอยโตน้องนี่ได้มาอีกลอยเท่าพันทวีค่ะพี่น้อง
ไม่ยังเนาะ สาธุสาธุ
อันผู้ให้มาในมือนี่ก็คอยได้ขึ้นไปลอยเท่าพันเท่ากัน
สามีรางวัลขางเคียงบ่ค่ะ เออ มาลำ
นี่เด้รางวัลขังเคียงแม่นี่เด้โอ้ยเอามาตาย พี่น้องมึงเนี่ย มูมันเกี่ยวคนแต่ละคน
อ้าวมีบ่มีกันนี่เด้สายบักเง่าหนึ่ง นางเอกกิน
ยังน้ำฝนว่าหลักคายอยู่เนาะ
เอ้า เอ้า คือว่าได้นั่งมังดีแท้มังนั่งน่ะนะคือจมมาปวดแข้งปวด
ได้แล้วแล้วไปแล้ว
มาแล้ว
ก็ได้นั่งบางดีเพิ่นว่าแต่ว่าจมมาปวดข้าเพิ่นว่า
ไปเด็กบองก็เผาคอเหนียว
ไปกันนะทางไหนเนี่ยบัดนี้ วันนี้เราเลิกแล้วนะคะสอดแจ้งนะคะ โอ้ย เฮียนหลังนี่มันเฮียนไผนอ โอ้เฮียนพ่อป้าป๋า
ป้าป๋าแท้บอ
ป้าป๋าเหนื่อยไหม
ป้าป๋าจริงไหมไม่ใช่ป้าป๋าหลายคนนะ
โอ้ยอย่าวางสั่นเถอะ
มีคนเดียวไหม
คนเดียวจ้า
รักมากไหม
ตัวเองเหนื่อยไหม
รักมากไหม
มากมาก
รักมากแค่ไหน
เท่าฟ้า
ทำไมไม่เอาแกงเห็ดมาให้กินล่ะ
เอาอะไรนะ เขาส่วนเจ้าของว่าไม่กินเนาะกินไม่เป็น
อยู่กลัวเบื่อเห็ดไง
โอ
เพื่อเติมน้ำมันไปเป็น้พันคุณรู้ว่าซื้อแกงเห็ดสอง
เติมน้ำมันเป็นพันบนเนื้อจ้า
กลัวเบื่อเห็ดไงก็เลยไม่กล้ากิน
ป้าป๋าหล่อมาก
ได้ออกแต่ตาเดียวไม่ได้ออกจากกับเพื่อนเลย
จ้าสู้ๆนะป้าป๋า เดี๋ยวไปบ้านหลังใหม่ก่อน เว้ยไม่อย่างก็อุ้ย พี่น้องผ่านมองซองนี่เข้าไปค่ะผ่านเข้าไปเลิกๆค่ะพี่น้อง พาเข้าไปเลิกๆสิมีพลังงานบางอย่างที่นั่งอยู่ท้ายรถนะคะ นี่มันพระเจ้ามาหาเทศอย่างน้อ นี่มาหาขายลูกโป่ง อาจจะมาจมไหนได้ขันจมมันจะมาหาแก่คนมาสามารถมาหาเสื้อ คือมาถามเจ้าของฟรีสนอก
ฮะ
อีหยังก็ สิมาสองร้อยครับสองร้อยครับกับสามสามสามารถมาแข็งเส้นกันลวดนี่แม่
ยังมาบ่ายคนคักแถเป็นจังไดกว่าบานมันเป็นจังไดมาบ่ายคนคักแถ
ฮะ ขันให้กล้องหนึ่งกูจมค่ะขันให้สองแพ็คกูว่าจมใหญ่พอชีโพสขอบคุณยังไม่ใหญ่
ไม่ต้องง้อทำอะไรอยู่นะ
ใหญ่ข่อยได้ขายเด้อภาษามามา
อุ้ยไม่ถ่ายหรอกเดี๋ยวจะ
เออ
เดี๋ยว
เออ
พี่ว่าจะโดนแบบ
ข่อยขายกันทำเบื้องรถ
ไม่หรอกเดี๋ยวจะเดี๋ยวแฟนคลับจะแบบมาหุ้มหอมมาก
เมียปวง เดี๋ยวข่อยหาเนื้อมาขายซอยข่อยจะขายขนมดอก ขนมปังสิเนาะย่ายเนาะ พวกขนมปังแซนด์วิชเป็นสิเนาะย่ายเนาะเออให้ใจเล็กหน่อยเขาอยากเนาะย่ายเนาะ สวัสดีอัน พระเอกพี่ง้อ พี่ง้อเหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยครับแต่ได้กำลังใจจากปุ๊กลุก
ครับสู้ๆนะคะพี่ง้อ ขอบคุณฟอบ รักพี่ง้อนะคะ
เหมือนกันครับ
ฟอบเย็นนี้ดูนะคะว่าจะมีอาหารอะไรมาให้กินนะคะพี่ง้อ
ก็ได้ หิวท้องมาด้วย
จ้า จ้า โอ้ตั้งนี่แม่นผู้ใดปลุกปิกปลุกปิก เฮล นั่นแล้วแต่ช่างนี่แม่
โอ้ยเสร็จก่อนมันเกี่ยวฮะเกี่ยวคน
แล้วแล้วจ้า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 แล้วกันแล้วแล้วเด้อจ้า นะครับ
การแบกของไปแล้ว
ป้าเต้นนี่คือ ว้าย
นางงามประจำบ้านหักได้เนี่ย
นี่ตีเขาตามหาอิโนกิอิโนกินี่ตีอิโนกิ แล้วก็อิโนกิแล้วก็อิโนกิแล้วก็อินิโกอิโนกิ ยิ้มหวานๆให้ดูหน่อยค่ะ ยิ้มมัน
นั่งอย่างนี้เขาไม่ได้นั่งเสือดาวนี่นะ
โอ้นั่ง <laughs> นั่งเสียโครงค่ะ โอ้โห ทั้งปีมันหยังน้อน้อ เออสวรรค์ผู้ใดนั่งขังเทื่องเดชดอผู้ใดปวดขาจัก
บรีแล้วมาให้กินน้ำได้เนี่ย
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะไม่เคยกินเลยอ่ะ
เอามาชิมดูสิ
ขนมปังเหรอกินยืมอยากกินด้วยหน่อยอัน นี่ลิติ
แม่มันคือเหล้าอย่าไปกิน
ห้าเด็กดักเอ้ยขันของมาเด็กคือลากมาแบ่งผู้อื่นกินนอสัว
ไม่ไปกินมันคือเหล้า
กินไม่ได้จริงๆเหรอ
ไม่
โอ้ยไม่ได้กินซ้ำ
ไปแล้วอ่ะ
อ้าวเก็บของแม่หนู
เก็บเสร็จแล้วเนี่ย
อุ้ยตาแม่กูวันมันกิน ขี้กระปอม
นกแก้ว
ขี้นกแก้วเมียงตาสีเขียว
แก้วเขียวเหลืองกันดิ
บักตาเมื่อกี้เห็ดตะไคร่ค่ะพี่น้องมาบังเด้อ พี่น้องมาใครเห็นบักตาทอดกี่เห็ดตะไคร่มามึงอีโลโกมันแต่งตัว อีโลโกมันบักตาทอดเห็ดตะไคร่
เห็นว่านกแก้ว
อะไรพี่เบิร์ด
มีอะไรอีกไหม
ไม่มี ปิดพัดลมยังนั่น
ปิดแล้วเขายังไม่ปิด
นั่งยังเย็นๆจะเข้า โอ๊ยปวดขา พุ่นพุ่น เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวความไป เออเออฮะเอาเข้ามาไม่ถึงล่ะ เอาไม่ละเนี่ยโกกูหิวกูบากกูอยาก มีน้ำกินมา ใหญ่ พี่น้องเอ้ยปุ๊กลุกขอเบาอันแบบอ่าบ้านเฮาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าปุ๊กลุกเว้าบ่ม่วนเด้ออย่าว่ากูว่ามึงจังซี่นะแต่ว่าปุ๊กลุกก็คือเว้าน่อหัวมวนไปเนาะค่ะเนาะอย่าทั่วโลงอย่าอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อเว้าน่อหัวมวนคือเก่าล่ะค่ะ หนูผ้าใครเนี่ยเอาไปทิ้งหน่อยสิ เก็บขยะท่อมต้อมกันด้วยลูก พระพระเอกยังง้อผู้ใหญ่แท้วะ สุดผู้ใดเดี๋ยวนี้ บ่บ่บ่เมนบ่เมน บ่เคยใส่เสีย
เคยเห็นเจ้าใส่
บ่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 เคยมีขันมีคือมี
มันคือว่าเจ้าเลย
บ่ เขาอีบอมบ่ บ่เคยมี อ่าเพิ่นก็สิเอาล่างมาเทิร์นกันไว้จังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็สิเอาล่างขึ้นรถเนาะค่ะเนาะ เออทีมงานล่างขึ้นรถก็มีค่ะทีมงานรับบ่รับบ่นอนแน่ทีมงาน เอ่อหลายๆทีมงานซอยกัน ทางเวทีมันก็จักน้อยก็กระสิเมียนกันแล้วก็ทางอาจารย์ดนตรีมันก็กำลังเก็บของ นะคะแดนเซอร์กำลังเก็บห่านเก็บซองเก็บของขึ้นรถขึ้นล่าหาอาบนงหาบน้ำเช็ดหน้าล้างตาทางแม่อสมกำลังพักจักหน่อยมีพัดลมเป็นหมูย่ำเศร้า โอ้ยผู้ใดมาไล่ก็ได้สาธุเด้อผู้ขาได้ยังฉีดเนี่ยแม่เนาะ โดนแล้วว่าได้
เออมันมาได้ปุ๊กลุก
เออมันมันเด้อปุ๊กลุก เย่เย่พ่อพ่อแม่แม่อาอาป้าป้า พี่นางทั้งใดเนาะ เมื่อนี้กะขอบคุณบ้านฮักเจิดจรัสวัดศิวดลนะคะมอบให้หนึ่งพันแปดร้อยบาท มาเด้อเบรกเกทับเด้อ ขอบคุณบ้านฮักน้องปันปันด้วยสามร้อยบาทนะคะขอบคุณมากขอบคุณคุณแม่นิดจากพัทยาน้ำ สามร้อยบาทนะคะแล้วก็ขอเอิญบ้านฮักปันปันสามร้อยบาทจากพี่ส้มนะคะแล้วก็แม่นิด สามร้อยบาทพี่นิดหน่อยหนึ่งพันบาทนะคะแล้วก็ หลายๆคน นะคะขอบคุณมากขอบคุณมากที่ไม่ได้เอ้ยซื้อกับขอบคุณหลายๆเด้อให้ได้ ครับขึ้นร้อยเท่าพันเท่า นะคะอะไรขึ้นร้อยเท่าพันเท่า เด้อพี่น้องเด้อโศกโศกมันมันสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเพื่อให้ติบแมวสมอมากก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณติบหนาหานหกสิบบาทนะคะเหลือสี่สิบ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ท้ายไปคลิป เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นะครับสำหรับคลิปนี้ไปซ้ำนี้สักก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ